Arai RX7X และ RX7V Evo แตกต่างกันยังไงคำถามยอดฮิตที่ถามเข้ามาเยอะทางเพจนะครับผมก็คลิปนี้มีคำตอบครับผม ตัวหมวก RX7X นะครับก็คือเป็นหมวกที่จำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนั้นได้มาตรฐาน JIS Snell นะครับก็คือมีการทดสอบการรับแรงกระแทก 5 จุดนะครับผมแต่หมวกที่เป็นศูนย์ไทยของ Arai Thailand นะครับเป็นรหัส RX7V Evo ตัวนี้ได้ผ่านมาตรฐาน ECE R22-06 นะครับก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดในขณะนี้เลยครับน่าจะเป็นมาตรฐานสูงสุดของโลกเลยรองจาก FIM ที่เป็นสนามแข่ง MotoGP นะครับผม ก็คือ ECE R22-06 เนี่ยได้มีการทดสอบรับแรงกระแทกสูงสุดถึง 16 จุดนะครับ ก็คือมากกว่าตัว RX7X อยู่นะครับ ซึ่งในการทดสอบมาตรฐานของ ECE ตัวใหม่นี้นะครับ ก็คือมีการเพิ่มความ realistic ก็คือมีความสมจริงมากขึ้นในการทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ rotation ก็คือมุมต่างๆนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่านะครับ หรือตัว JIS หรือตัว Snell เนี่ยจะมีการทดสอบที่แบบเหมือนแบบแนวเดียวนะครับ ก็คือด้านบนด้านเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัว ECE ใหม่เนี่ยครับมีการทดสอบที่แบบเป็น rotation ก็คือมุมต่างๆ 45 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการชนที่เขาเรียก impact ที่ความเร็วต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วกลาง ความเร็วสูงนะครับผม แล้วก็มีการทดสอบพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยให้มันดู เหมือนเหมาะกับเขาเรียกเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงนะครับผมเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบนท้องถนนเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของการชนแนวเดียวเท่านั้นนะครับ เราอาจจะสไลด์ไปหรือเราอาจจะกระโดดออกไปจากรถหรืออะไรมุมต่างๆเนี่ยมีการทดสอบมากขึ้นในตัว ECE R22-06 นี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของทางผู้ขับขี่รถยนต์เองด้วยนะครับผม ก็คือหมวกใบนี้มันได้รับผ่านมาตรฐานมอกนะครับของประเทศไทยก็คือแสดงถึงความที่ว่าเรามีการนำเข้าถูกต้องโดย Arai Thailand นะครับมีการเสียภาษีถูกต้องนะครับผม พูดถึงภายในกันบ้างนะครับ ตัวนี้หมวกตัว RX7V Evo นะครับก็เป็นโครงสร้างแบบไฮบริดนะครับมีการปรับโครงสร้างภายในแล้วก็ PEPS ต่างๆ เพื่อให้เหมาะสมกับสีเขาเรียกอะไรสรีระของศีรษะคนไทยมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ใส่สบายมากกว่าหมวก RX7X ที่เป็นของคนญี่ปุ่นนะครับผม ภายในของทาง RX7V Evo นะครับมีการเคลือบสารยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับไว้ที่ใหญ่เลยนะครับก็เนี้ยซึ่งเป็นสาเหตุของการที่ว่าหมวกมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมานะครับผมนอกจากนี้นะครับภายในของหมวกนะครับตรงช่วงนี้จะเห็นตรงช่วงนี้นะครับจะมีช่องระบายอากาศด้านข้างนะครับตัวนี้มีเฉพาะตัว RX7V Evo นะครับก็คือด้วยอากาศเมืองไทยที่ค่อนข้างร้อนนะครับก็มีช่องลมที่มากขึ้นนะครับทำให้สวมใส่สบายขึ้นระบายอากาศภายในได้ดีขึ้น แล้วก็ลดพวกกลิ่นองกลิ่นอับอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับตัวหมวกของ RX7V Evo เนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่าตัว RX7X อยู่ประมาณ 100 กรัมนะครับตอนแรกผมสัมผัสผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหมวกแข็งแรงขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไปเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แต่ว่ากลายเป็นว่าหมวกเนี่ยมีความเบาขึ้นนะครับใส่สบายมากขึ้นตามแบบฉบับของ Arai นะครับหมวก RX7X ของญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถใส่ลงสนามแข่งได้นะครับแต่ว่าหมวก RX7V Evo นะครับสามารถใส่ลงสนามแข่งที่เป็นมาตรฐานของยุโรปได้ทั้งหมดนะครับผมถ้าชอบสาระเกี่ยวกับหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับหรือว่ามีหมวกใหม่รุ่นใหม่อะไรนะครับฝากกดติดตามช่อง bkkspeed ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ